ความรักในปีหน้าของคุณแบบละเอียด สวัสดีค่ะมาพบกับหมอฟ้าอีกแล้ววันนี้มาทำคลิปแรนดอมพลังงานสุ่มในหัวข้อความรักในปีหน้านะคะของคุณจะเป็นยังไงอ่านะคะแบบละเอียดเลยนะนะคะ จะเจอคนที่ถูกใจไหมหรือว่ากับแฟนจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะนะคะ โอ้พลังงาน งดงาม ปีหน้าเป็นปีที่งดงามสำหรับคุณมากๆ เป็นปีที่สวยงาม เป็นปีที่อะไรก็ดีๆนะคะ ความรักที่งดงามกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ว้าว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 นะคะ ขอพลังงานที่ชัดเจนในปีหน้าก่อนนะคะ พลังงานของความรักในปีหน้า Tower มันจะจบกับอะไรสักอย่างหนึ่ง The Sun เพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆนะคะ การสิ้นสุด การสิ้นสุดของบางสิ่งบางอย่าง แล้วการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ที่ดี อู้ The World ไพ่เลิศมากเนี่ยนะคะ Major Arcana มาสามใบเลย นั่นคือเป็นอะไรที่แน่นอนมากๆนะคะ The World เนี่ยคือมีความรู้สึกว่าตัวเราถูกปกป้องด้วยตัวของเราเองนะคะ การเริ่มต้นใหม่ที่จริงสวยงามจริงๆ The Sun The World นะคะ โอเค Tower มันขึ้นมา นั่นคืออะไรที่มันไม่ดี มันได้พังไปแล้ว มันได้สิ้นสุดไปแล้ว มันได้จบไปแล้วอ่านะคะ อะไรที่มันไม่ดี Tower เลยนะคะ อะไรที่มันเป็นความรักที่ไม่มั่นคง ความรักที่ toxic ความรักที่ไม่ดี มันจะจบไปเลย ถึงได้บอกว่ามันขึ้นมา energy คือความงดงามเนาะ คือความสวยงาม เพราะฉะนั้นปีหน้าเป็นปีที่ดีมากสำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณดึงดูดพลังงานนี้ไปนะคะ จริงๆ จริงๆ คืออะไร บอกให้ดูเพื่อความบันเทิงอ่ะนะนะคะ มันดีมากๆอ่ะ มันดีมากๆ เหมือนชีวิตใหม่เลยนะคะ เหมือนคุณสดใสมากขึ้นชีวิตของคุณเนี่ย เห็นปะนะคะ จากมืดอึมครึม เออ เจอกับสถานการณ์อะไรไม่รู้ ที่มันรุนแรง ที่มันกระทบมากๆในปีนี้นะ ขั้นสุดเลย แต่ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มขึ้น เริ่มขึ้นนะคะ อืม ด้วยตัวของเราเองด้วยนะ The World เราเหมือนคนที่เป็นผู้สร้างนะคะ สร้างให้ชีวิตตัวเองมันดีขึ้น เหมือนสิ่งที่ผ่านมามันกำลังสอนเรา สอนอะไรเราหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนเราจะเติบโตขึ้นด้วยนะคะ เราจะรักตัวเองมากขึ้น เราจะเติบโตขึ้นอย่างมากในปีหน้านะคะ เหมือนปีนี้ได้รับบทเรียน Tower งดงามก็มา ดีดีงดงามมากๆ แล้วต้องไปดูกันว่ามันจะงดงามขนาดไหนนะคะ นะ ชีวิตในปีหน้านะคะ ความรักในปีหน้าเนี่ย อ่า จะมีอะไรเกิดขึ้นในความรักของคุณในปีหน้านี้นะนะคะ อ่ะ ปีนี้ก่อนเนี่ย ก่อนสิ้นปีเนี่ย นะ นะ ปีนี้ก่อนนะคะ ขอดูพลังงานตอนนี้ก่อนจนถึงสิ้นปีนะ ตอนนี้ถึงสิ้นปีนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ มันจะเป็นยังไง อืม การรอคอย สิบเหรียญ แฮงแมน เอ็มเพอเรอร์ อู้ ใครที่รอคอยอะไรอย่างมั่นคง เนี่ย การรอคอยอย่างมั่นคงนะคะ ต่อให้รอนานแค่ไหนอะ แล้วอาจจะคิดว่าไม่มีหวังแล้วด้วย นั่นน่ะ เขาบอกว่า สิ่งที่รอคอยจะสมหวังเฉยนะคะ อืม ต้องอดทนให้มากพอ ต้องพยายามให้ถึงที่สุด วิโดซันนั่น อูปีหน้านี่ดีจริง ปีหน้านี่ดีจริง เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตอนเนี้ยถึงสิ้นปี เขาบอกว่าถ้าเราอดทนกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ กับสิ่งที่เรารอคอยอยู่ตอนเนี้ย เราไม่รู้ว่ารอคอยอะไรนะคะ คุณอาจจะรอคอยใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นรักแท้ของคุณ รอคอยใครสักคนหนึ่งที่เคยหันหลังกันไปแล้ว และรออดทนรอแบบเนี้ยไม่เปลี่ยนแปลงนี่นะ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ถึกและทนมาก <laughs> ถึกและทน มาก รู้ไหมว่าคนคนนั้นน่ะ จริงๆแล้ว เขาจะมีการ รอที่จะ take action อยู่แล้ว นะคะ ตัวเขามันเหมือนมีอะไรที่มันติดอยู่ เหมือนอะไรรั้งเขาไว้อยู่เหมือนกัน เหมือนเขาก็อยากมาหามากๆเลยนะ อยากมาหา อยากมาเจอ อยากทักหา มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ ฉุดเขาไว้เหมือนกันว่า เอ้ย อย่าพึ่ง ใจเย็น ดูก่อน อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ มันมีการใช้เหตุผล ใช้เซนส์ ใช้ความคิด การพิจารณาไตร่ตรอง นะคะ เกิดขึ้นมาในตัวเขา ซึ่งตัวเราก็โอเค คิดมากคิดเยอะเหมือนกัน แต่มัน มันไม่เหมือนกัน เขากำลังเอาเหตุผลหลายสิ่งหลายอย่าง เอาเซนส์เอาอะไร มาประกอบด้วย เพราะมีความรู้สึกว่าทำไมเขาถูกรั้งไว้ ทำไมคุณถูกตึงไว้ มันเหมือนถูกตึงไว้ นะคะ คือต่อให้หันหลังให้กันแล้วก็ตามนะ ในกรณีบางคนเนี่ย เลิกลากันไปนะคะ กรณีคนโสดเหมือนกัน เหมือนว่าเราจะ เจอใครสักคนหนึ่งแล้วแหละ เจอคนที่ใช่ แต่เหมือนเราจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน ตึงเราไว้นะ ให้ ให้รู้สึกว่ามัน มันเข้าหายากจังเลย มันเข้าถึงยากจังเลย นะคะ เพราะอะไร เพราะเรากำลังจะมีชีวิตใหม่ที่ดี เพราะมันจะเป็นจังหวะที่ดี โอกาสที่เหมาะเท่านั้นนะคะ โอกาสที่เหมาะเท่านั้น เขาบอกว่าให้รอมีความหวัง คุณจะต้อง รอก่อน คุณจะต้องอดทนรอก่อน นะคะ ประมาณนั้นนะ นะคะ รอเก่งก็สมหวัง ถ้ารอเก่งก็สมหวังนะคะ ประมาณนั้น โอ๊ย อะไรไม่รู้นะคะ เหมือนที่ผ่านมา เราเจอคนไม่จริงใจอะไรแบบนั้นน่ะ แต่เราก็ยังจื้อดื้อดึงอยากมีแฟนอยากมีแฟน เขาบอกว่ารอก่อน อย่าเพิ่งมี เราก็จะเจออะไรแบบนี้อยู่เรื่อยอะ เพราะว่า เขาเหมือนเตรียมสิ่งดีๆไว้รอเราอยู่ เตรียมสิ่งดีๆไว้รอเราอยู่ ปีหน้าจะเป็นปีที่งดงามของคุณมากๆ มันจะมีการ Tower เกิดขึ้นอะไรที่ไม่ดีมันจะได้จบไปจากชีวิตของคุณอย่างแน่นอน สิ้นสุด การรอคอยอย่างแน่นอน ชีวิตใหม่ของคุณเริ่มแล้ว The Sun ชีวิตที่งดงามด้วย เลิศเลอนะคะ เหมือน อะไรก็ตามที่อยากทำมันก็จะมีอีโก้ขึ้นมาทันที มันก็จะมีอะไรดึงเราไว้ทันที ตัวเขาก็เหมือนกัน นะคะ อืม เหมือนถูกห้ามอ่ะ เอออยากเข้ามาหากันอ่ะ เหมือนคนกำลังจะตีกันอ่ะ แล้วมีกรรมการห้าม คุณและเขาเหมือนมีกรรมการอยู่ตรงกลางตอนเนี้ย นะคะ มันมีกรรมการอยู่ตรงกลางตอนเนี้ย ระหว่างคุณและเขาอะนะคะ ระหว่างคนคนนั้นของคุณ ถ้าเขาคือคนที่ใช่ นะคะ เขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณที่งดงามมากๆในปีหน้า ถ้าเขาไม่ใช่ Tower จริงๆ Tower นี่ คือการ พังทลายเรื่องไม่ดีของคุณเราเริ่มใหม่ อ่ะเขาจะมาปลูกกับคุณใหม่ก็ได้ หรือว่าคุณจะไปปลูกที่อื่นก็ได้ นะคะ อือฮึ แต่มีกรรมการบอกว่าเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งตอนนี้อย่าอย่าพึ่งเข้าหากันอย่าพึ่งเหมือนถูก ดันไว้ไม่ให้เกิดสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรมากกว่านี้ ประมาณนั้นนะนะคะ ประมาณมากกว่านั้น เออ ทุกคนจะต้องพัฒนาและเติบโต โอ้ ดู ดูพลังงานที่แบบอันนั้นมากเลยนะนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร นะคะ ธาตุน้ำ น้ำมีนกรกฎพิจิก อืม คนวันเสาร์วันอังคาร วันอาทิตย์ อ่ะ ไปดูกันนะคะ ความรักในปีหน้าจะเป็นยังไง ปีนี้เหมือนมีแรงต้านนะคะ เหมือนมีแรงต้าน ต้องให้อยู่ห่างกัน ต้องกั้น กั้นไว้อยู่นะคะ ต่อให้อยากเข้าหากันยังไงก็ตาม อ่ะ ไปดูว่าปีหน้านะนะคะ เอายังกั้นอยู่นะ ต้นต้นปียังมีการกั้นกั้นอยู่นะคะ ให้ได้อยู่กับตัวเอง จะได้เจอความรักแหละ Page of Cup นะ จะมีคนเข้าหานะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆเนี่ยที่เลิกกันไปก็ได้เทา เอ่อ Ten of Swords นี่นะ อืม ความรักในปีหน้า ว้าว จะได้คุยกันถึงความมั่นคงนะ สี่ไม้เท้าอะนะ อืม ดื่มด่ำในเรื่องของความรักนะคะ อุ๊ย จะได้เจอคู่จริงๆทุกคน จะได้เจอคู่ โอ๊ย ว้าย ถึงได้บอกว่ามันงดงามมากๆ เดี๋ยว เป็นไรหมอฟ้า โอ๊ย ดีใจอะ ไพ่ออกมาดีมากๆ ต้นต้นปียังมีอะไรเหมือนแรงผลักอยู่นะ เหมือนมีกำแพง เหมือนมีอะไรต้านนะคะ ยังไม่ให้เข้า ยังเกิดภาวะความเครียดขึ้นมา Nine of Swords เกิดความรู้สึกแบบ ภาวะเครียดนะคะ แต่มันจะเริ่มดีขึ้น จะเริ่มดีขึ้น ดีขึ้น เพราะว่าอะไร กลับมารักตัวเองนั่นเองนะคะ การให้คุณค่าตัวเอง การกลับมารักตัวเอง การเห็นคุณค่าของตัวเอง อืม ภาวะนั้นมันถึงจะหายไป การได้อยู่กับตัวเอง การมีความสุข รักตัวเอง อยู่กับตัวเองนะคะ เหมือนสถานการณ์เนี้ยมันกำลังผลักให้เราทำแบบนี้จริงๆ ทำแบบนี้หันกลับมาหาตัวเองนั่นเองนะคะ หันกลับมาหาตัวเองนั่นเอง แล้วทีนี้นะคะ เขาจะให้เราได้เจอนะคะ นะ บางคนอาจจะเจอกันในที่ทำงาน บางคนอาจจะเป็นคนที่คุยกันแล้วนะคะ ที่จบกันไปแล้ว รู้จักกันแล้ว อะไรแบบนั้นน่ะนะนะคะ แล้วมันจะพัฒนามั่นคงมากขึ้น มันอาจจะเริ่มจากการทำความรู้จักกันก่อน อืม นะคะ ความรักจะก้าวตาม step เลย ตาม step นะคะ ตาม step เลย แล้วแบบว่า โอ๊ย ถึงขั้นแต่งงานได้อะ เป็นไปตามแบบนั้นเลยอะนะคะ เฮ้ย ไพ่ดีมากอะ ไพ่ดีมากอะ จะเจอคู่แท้อะ คู่ชีวิตน่ะนะคะ คุณจะมีความสุขมาก คุณจะมีความสุขในเรื่องของความรักมากๆเลย นะคะ สี่ไม้เท้า แต่ควันหลงยังมีอยู่นะ ประมาณต้นต้นปียังมีควันหลงอยู่นะ นะคะ ยังมีควันหลงอยู่ เอาให้สุดอะ เอาแบบนี้เลยอะ เอาแบบคุณไปดิ้นไม่ได้อะ เอาแบบคุณยังไงคุณก็ต้องหันกลับมารักตัวเองอยู่ดีอะ เอาแบบนั้นเลยอะนะคะ <laughs> เอาให้สุดอะ เอาจนแบบ จนแบบล้มทั้งยืนอะ เอาให้สุด เอาให้เครียดให้สุดนะคะ คุณถึงจะเป็นแบบนี้แล้วมันดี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 ขึ้นดีขึ้นเลยอะ งดงามมากๆเลยนะคะ ถูกรัก ถูกพิศวาส โอ้เนี่ย มันเป็นไพ่เนี่ย ไพ่แต่งงานสูงมากๆ ถึงได้บอกว่า The World ไพ่แห่งความสำเร็จและสมหวังเกิดขึ้น The Sun การเริ่มต้นใหม่ที่ดีแล้วสำเร็จและสมหวังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถูกพังแน่นอน Tower โดนแน่ๆ โดนแรงหน่อยนะนะคะ โดนแรงหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไร เพื่อชีวิตที่ดีของเรา เพื่อสิ่งที่ดีและรออยู่ เฮ้ย ปีหน้าดีมากเลยอ่ะ เลิศเลออ่ะ เนาะ ถ้าเจอแบบนี้เอาสินะคะ เนาะ พังก็พังว่าไปนะคะ ไม่ได้บอกว่าต้องเลิกลากันนะ แต่อะไรที่มันไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่ เพราะคุณจะต้องเจอสิ่งที่งดงามนะคะ แต่คำบอกว่าที่มันพังลงไปก็คือพังเรื่องไม่ดี พังสิ่งที่ไม่ดี พังสิ่งที่มันผุพังอะไรก็ตามในชีวิต มันจะพังออกไปในชีวิตของเรา The Sun คือการเริ่มต้นใหม่ที่ดี วันใหม่ที่ดี นั่นเองนะนะคะ ชีวิตใหม่นั่นเอง อืม ชีวิตใหม่ของเรานั่นเอง จะเริ่มต้นใหม่กับใครก็ได้ เพราะตอนเนี้ย พอถูกบังคับแล้วให้รักตัวเอง ถูกบังคับเรียบร้อยตั้งแต่ปีนี้นะคะ ปีนี้คุณถูกบังคับแล้วอะ แต่มันยังมีควันหลงอยู่สำหรับบางคนนะ ยังไม่สุด เขาบอกว่ายังไม่สุดนะคะ ยังมีควันหลงอยู่ เออ หลงไปประมาณต้นต้นปีเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนั้น สี่เดือน ยังหลงอยู่ใน ในควันเก่าๆนะคะ อ่ะ เอาให้สุด แล้วมันจะดีมาก แล้วมันจะดีขึ้นนะ มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไร โอ้ย Union of Hearts นะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นหนึ่งเดียว รวมร่าง <laughs> รวมหัวใจ เป็นรักที่ยั่งยืน เห็นปะ นะคะ อย่างลากลึกลงไปแผ่กิ่งก้านสาขา รักที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน สุดยอดมากๆนะคะ เห็นปะ เห็นปะ มันดี มันดีมากๆนะคะ โอเคแหละ เขาบอกให้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองนะ นะคะ คิดและรู้สึกยังไง ให้เป็นแบบนั้น คำว่า union น่ะ เป็นการ return เหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นคนในอดีตชาติก็ได้ เนี่ย มันมีจิตที่ผูกพันกันมากๆนะคะ เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน เหมือนเราเคยเป็นคู่กันมาก่อน จิตที่ผูกพันกัน นำมาซึ่ง นำมาเจอกันนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นี่ไง คนเก่ากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ที่เป็นความรักที่งดงาม เป็นไปได้หมดนะจ๊ะ แต่จะดีขึ้นมาก แต่จะดีขึ้นมาก จะเป็นความมั่นคง เป็นความชัดเจน Love is all around you ถูกโอบกอดด้วยความรักนะคะ ถูกรายล้อมไปด้วยความรัก โอบกอดไปด้วยความรัก ชีวิตดีดี เลิศเลอ โอบกอดกันและกันแล้วคุณจะพบชิ้นส่วนที่หายไป อู้ ใครที่หายไป เวลาเท่านั้นที่จะบอก มันมีเวลาของมันด้วยแหละนะ ทวิน twin flame จ้ะ คู่ทางจิตวิญญาณจริงๆ จิตวิญญาณที่ผูกพันกันนะคะ เหมือนเรารู้จักกันดีดี เหมือนเป็นคนคนเดียวกัน แบบนั้นเลยนะ Union of Hearts Union of Hearts สองกายหัวใจเดียว สองกายหัวใจเดียว คนคนเดียวกันนะคะ โอบกอดกันและกันและจะพบชิ้นส่วนที่หายไป คุณจะเจอคนที่คุณรู้สึกเหมือนคนที่ตามหา คนนี้แหละที่ฉันรอคอย คนนี้แหละที่ฉันตามหา ฮันนีมูน โอ้จะได้แต่งงานไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้แต่งงานก็คือชีวิตหวานแหววมากๆ ปีหน้านะคะ ปีหน้าหวานแหววมากๆเลย romantic feeling เนาะนะ ไม่หวานให้มันรู้ไปนะคะ แล้วอะไร โอ้ chemistry บ้าบอ นะคะ จะหลงกันอะไรขนาดนั้นชีวิตนะ ดึงดูดกันและกันสุดๆนะคะ รู้สึกเข้ากันได้ดีได้ดี ก่อนหน้านี้เป็นยังไงไม่รู้นะคะ ชิงชัง ทะเลาะหรือยังไงไม่รู้ หรือเริ่มต้นใหม่ยังไงกับใครไม่รู้ แต่นี่คือปีหน้าที่ดีมากๆ เข้ากันได้ดี ความรักความโรแมนติก ฮันนีมูนนะคะ ถึงได้บอกว่ามีโอกาสถึงขั้นแต่งงานจริงๆนะ ในกรณีบางคน ถ้าไม่ถึงขั้นแต่งงานก็คือหวานมาก หวานแบบสุกงอมนะคะ หวานแบบเลิศเลิศ ปีหน้านี่ดีเลิศ ในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้เป็นของทุกคนที่เข้ามานะ ไปถึงเป้าหมายได้ด้วย อะไรที่ตั้งเป้าไว้ อะไรที่อยากให้มันเป็นไป ทำได้ด้วยอะนะคะ ไปได้ไกลจริงๆนะคะ No place like home จริงต้องกลับมารักตัวเองนั่นแหละนะนะคะ Round and round การวนกลับมาเจอกันจริงๆ วนเวียน ยังวนเวียน ยังวนเวียน Round and round คู่ twin flame นี่นะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ อือฮึ สุขภาพก็จะดีขึ้นนะ ปีหน้านะคะ สุขภาพจิตดีอะ สุขภาพกายก็ดีแหละเนาะ เออ นะคะ อะไรที่เราอยากรู้อยากเห็นจะได้รู้มากขึ้นนะคะ และเราจะได้ฟังเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้น เพราะเรากลับมารักตัวเองแล้ว ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่อีกนิดนึง ยังไม่สุดนะคะ นะ คุณยังไม่สุด ยังรักตัวเองแบบไม่สุดนะคะ Feeling in love ความรู้สึกตกหลุมรัก ความรู้สึกกระทันหันว่านี่คือความรัก โอ้ มันจะ feel good อะไรขนาดนั้นในปีหน้า สัมผัสทางกาย สัมผัสที่อ่อนโยนมีความหมายมาก อู้ แบบสัมผัสได้แบบจับต้องได้จริงๆนะเนี่ย อือฮึ โอ้ คำแนะนำขั้นตอนสู่ความรักอันยิ่งใหญ่ ไปตามทางแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ คู่มาสร้างบุญสร้างบารมี ความรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา แน่นอน นี่มันคู่ twin flame นะคะ มันจะธรรมดาไม่ได้ จะธรรมดาไม่ได้ การฝึกก็ฝึกแบบไม่ธรรมดา การครองคู่กันก็ไม่ธรรมดา ถูกฝึกก็ไม่ธรรมดา ครองคู่กันก็ไม่ธรรมดานะคะ บอกได้เลยว่า ยูเนียนกันเมื่อไหร่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทันที ยิ่งโตขึ้นในระดับนะ เวลาเท่านั้นที่จะบอกนะคะ ในระดับที่สูงเท่าไหร่ ปาฏิหาริย์ในชีวิตก็สูงตามระดับนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตก็สูงขึ้นตามลำดับเหมือนกัน นั่นเองนะนะคะ คุณจะปล่อยวางมากขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะรู้สึกโล่งสบายมากขึ้น แล้วคุณก็จะเข้มแข็งมากขึ้นด้วย ในปีหน้านะคะ คุณจะปล่อยวาง คุณจะชิล คุณจะเบาสบาย คุณจะเข้มแข็ง กำลังใจดีๆ พลังงานดีๆ ปลอบใจตัวเอง ในทุกๆวัน การมอบความรักความรู้สึกออกไป คอนเน็กกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลได้ ไม่ธรรมดาแล้ว นะคะ ก็ถึงได้บอกว่า The World นะ มันเป็นคนที่สำเร็จด้วยตัวเอง The World นะคะ อืม เอาทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ย เรียนรู้ เรียนรู้ขั้น สอบผ่านอะประมาณนั้นนะ สอบผ่านค่ะ นะคะ ถึงได้เจอความรักชีวิตที่งดงามแบบนั้น สอบผ่านแล้วจ้า แก้รอผ่านด้วยในกรณีที่แก้รอนะคะ ในกรณีที่แก้รอก็ผ่าน ผ่านทุกอย่าง อ่ะ ปีหน้าดูดิ คอนเน็กกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลได้ด้วยนะคะ กำลังใจก็ดี พลังงานก็ดี เหมือนเราปลอบใจตัวเองในทุกๆวัน สร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองในทุกๆวัน แล้วมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น สั่นสะเทือนความสุข ความโชคดีเข้ามาในชีวิตของตัวเองนะคะ ทุกอย่างบรรเทาลงหาทางออกได้ เจอกุญแจเจอทางออกนะคะ ภาพทุกอย่างก็ขยายใหญ่มากขึ้น Big Picture นะคะ อืม เมื่อก่อนมองไม่เห็นอาจจะงมหากุญแจทางออกอยู่ไหน ฉันจะทำยังไงกับชีวิตดี อืม ต่อไปนี้เจอทางออกของตัวเอง สำเร็จจริงๆ คือคนมันจะถึงเวลานะ เวลาของมันมาถึงแล้ว เวลามาถึงแล้วอ่ะ มันก็จะเจอทางออกนะ หัวสมองอะไรทุกอย่างเปิดอ่ะ พระอาทิตย์เดอะซันเข้ามานะคะ จากชีวิตที่มืดๆ อืม แสงสว่างเข้ามาในชีวิต เจอทางออก เจอปัญหา เจอปัญหา วิเคราะห์ปัญหา เจอทางออก นี่แหละคือผู้ชาญฉลาดนะ The World คือคนที่ชาญฉลาดมากๆในการใช้ชีวิตมากๆนะคะ ไม่ธรรมดาแล้วคุณน่ะนะคะ ใส่ไข่กี่ใบว่าไปนะคะโอ้ยเงิน เงินเยอะอะฮะ โอ้มันนี่มันนี่แล้วก็ฟูดนะ กินการกินดีอยู่ดีอิ่มหนำสำราญมากๆเลยนะคะ ความรักดีไม่เท่าไหร่ การเงินก็ดีมากนะคะ ดีมาก เออ เลิศเลย Loneliness ฟ้ามีความรู้สึกว่า แม้อยู่คนเดียวก็มีความสุข เพราะว่าสวยและรวยมาก เพราะว่าหล่อและรวยมาก นะคะ อยู่คนเดียวก็มีความสุขจ้ะ ต่อจากนี้นะคะ เพราะนี่คือชีวิตใหม่ที่งดงามของคุณจริงๆ อืม เจอคู่ก็มีความสุข จะโสดก็มีความสุข อยู่แบบไหนก็มีความสุข เพราะรักตัวเองเหลือเกิน แต่มันจะเจอคู่แหละ จะเจออย่างแน่นอน จะเจอแน่นอนนะจ๊ะ บททดสอบยังมีอยู่นะ เอ้ย แต่ชีวิตอะ เขาบอกว่า ปรับโฉมใหม่หมดเลย ชีวิตของคุณนะคะ ตั้งแต่ตื่นรู้การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ ปรับโฉมใหม่หมดเลยนะคะ ไม่มีเขาโครงเดิม แบบเดิมๆ คุณจะงงไปเลยว่าปีที่แล้วคุณเจออะไรไปบ้าง ปีนี้คุณเจออะไรบ้าง ปีหน้า เหมือน เหมือนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย อืม นะคะ เจอบททดสอบถึงขั้นแบบ โอ้ หมดแรงอะไรแบบนั้นอะ อืม แต่สู้ อัศวินม้าขาว คุณถูกปกป้อง ฟ้ามีความรู้สึกว่าตัวคุณถูกปกป้อง แล้วคนที่เข้ามาก็จะมาปกป้องคุณด้วย นะคะ อัศวินม้าขาว ถูกรักถูกปกป้อง แล้วเป็นความรักที่โรแมนติก ไม่รู้แหละ รู้แต่ว่ารวยอะ รวยแล้วชีวิตดีดี กินดีอยู่ดี ชีวิตดี มั่งคั่งร่ำรวย เงินเยอะ อืม อยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีคู่ก็ดี อะ ถ้ามีคู่ที่ดีมันก็ดีสิ แต่ Twin Flame อะ ระวังเรื่องของบททดสอบยังไม่จบ เพราะคุณจะต้องเลื่อนระดับขึ้นเรื่อยๆ ขั้นตอนการเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ ความรักที่ยิ่งใหญ่ก็นำพาให้เกิด ภาวะนั้นได้นะคะ นะ ยิ่งความรักนี่แหละ ยิ่งได้อยู่กับคนรักนี่แหละ เพราะคนรักเนี่ยมีอิทธิพลต่อจิตใจของเรามากๆ คำพูดของคนรัก การกระทำของคนรัก ความรู้สึกของคนรัก มีผลต่อจิตใจของเรามากๆ เพราะฉะนั้นจิตของเรามันกำลังถูกฝึก กับคนที่มีผลมีอิทธิพลที่สุดในชีวิต สังเกตปะ พ่อแม่เรารู้อยู่แล้วว่าเขารักเรา เราก็เลยไม่ได้ เราก็เลยวาง เราก็เลยไม่เครียด นะคะ พ่อแม่จะรักหรือไม่รักไม่เป็นไร เพราะรู้อยู่แล้วเขารักยังไงก็รัก นี่คือรักแท้ แต่คนที่เข้ามาในชีวิตของเรานี่สิ เป็นใครก็ไม่รู้ นะคะ เลิกกันแล้วจบกันแล้วก็จบไป แต่พ่อแม่ไม่มีวันที่จะเลิกจบหรือตัดขาดความเป็นพ่อแม่ลูกกันได้เลย นะคะ นั่นเอง เพราะฉะนั้น มันถึงคนรักนี่แหละ ทำไมถึงมีผลมีอิทธิพล ทำไมต้องมีความรัก มันฝึกจิตได้ดีมากๆนะ ทุกคนรู้หรือเปล่า นะคะ มันฝึกจิตของเราให้ดีได้ดีมากๆ คนรักนี่แหละทำให้จิตเราอ่อนแอมากๆที่สุดในชีวิต คิดมากคิดเยอะคิดกังวล จากเป็นคนเข้มแข็งก็อ่อนแอได้อะ อืม เพราะฉะนั้นคนคนนี้แหละเป็นคนที่มีพระคุณกับเราเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มีพระคุณกับเรามากเลย นะคะ เออ เอาอีกสิ ถ้าฉันไม่ผ่านตอนนี้ ฉันจะสอบใหม่ ฉันจะสอบกับเธอนี่แหละ สอบอยู่นี่แหละ เออ จนกว่าเธอจะไม่มีผลกับใจฉัน เหมือนพ่อกับแม่ ที่แบบว่าฉันวางใจ ยังไงฉันก็ถูกรัก แบบนั้นอะ เอาให้ได้แบบนั้นอะ ทำได้ไหมล่ะ ถ้าทำได้แบบนั้นบอกได้เลยเนี่ย นี่แหละคู่ twin flame ที่แท้จริง นั่นแหละคือขั้นตอนขั้นสูงสุดแล้ว นะคะ ที่ตัวเขาไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง เราก็ รักได้และไม่มีผลและไม่โกรธไม่อะไรแล้วอะไรแบบนั้นนะนะ มันเป็นความโกรธนิดๆ แต่จะเป็นความ รู้สึก ที่มันเขาเรียกว่าอะไรจิตที่เมตตา มากกว่า กรุณามุทิตาอุเบกขาอะไรแบบนั้นมากกว่า ที่จะเป็นความโกรธเพราะความหึงหวงโกรธเพราะว่าไม่ได้ดั่งใจ โกรธเพราะว่าไม่ถูกใจ อะไรแบบนั้น จะเริ่มหายหายไป นะคะ ถูกฝึกขนาดนั้นเลยอะ ไหวหรือเปล่าสำหรับคำว่า twin flame ไหวไหมสำหรับคำว่า twin flame ถามใจเราดูนะคะนะ อยากเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องยิ่งใหญ่แบบนี้แหละ นะคะ สุขสมหวังในความรักมีความสุขในความรัก มั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย